นี่บรรยากาศ นี่เป็นสวนยาเนาะ ยาปลูก นี่โคตรงามเลยยาเพิ่นนี่ เป็นใบยาวแนวนี้ ต่างหมู่เนาะ เป็นปกติเห็นทั่วไปมันสิเป็นใบสั้นแบบนี้เนาะ แต่แบบนี้มัน โอ้ แปลกแนวเลย ยาวแบบนี้นะ สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวใหม่ คนอินดี้เนาะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว ผมก็ตัด ตัดทรงใหม่แล้วเนาะทุกคน สบายดียามเช้า ฝนตกเมื่อคืนนี้ทุกคน ฝนตกพอแต่ดินซุ่มเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิขึ้นสวนเนาะ ขึ้นไปสับหญ้าสับเขืออยู่สวนยางพู้นล่ะเนาะ บรรยากาศยามเช้า ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อเนาะทุกคน คลิปนี้อาจสิพาขึ้นไปอัปเดตเบิ่งสวนเนาะ เบิ่งกะเสียหญ้าได้หลายเติบนะทุกคน เดี๋ยวสิเปิด เปิดกล้องหน้าให้เบิ่ง นี่บรรยากาศ นี่เป็นสวนยาเนาะ ยาปลูก นี่โคตรงามเลยยาเพิ่นนี่ นี่เนาะ ตอนนี้ก็ราคายานี่ก็ ยาปลูกยาเส้นนี้เนาะ อยู่บ้านข้อยก็ราคาเท่าใดก็ราคาสามแสนห้าต่อกิโลหนึ่งเนาะ <coughs> ฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกพอแต่ดินซุ่มเนาะ ตกน้ำบ่ได้อั้งเลย พอแต่ดินซุ่มดินเปียกแบบพอดีปลูกมันเลย เริ่มหายใจยากแล้วขึ้นมาฮอดนี่ก็เมื่อยเนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวใหม่คนอินดี้เนาะ ใบยางนี้เป็นใบยาวแนวนี้ต่างหมู่เนาะ เป็นปกติเห็นทั่วไปมันสิเป็นใบสั้นแบบนี้เนาะ แต่แบบนี้มัน โอ้ แปลกแนวเลย ยาวแบบนี้นะ <sighs> นี่ก็สิเป็นสวนกกหมากหุ่งเนาะ เอ๊ะ กล้องก็อยากงอแต๊ะๆโม่ๆแบบนี้ <coughs> ฮอดตัวของแท้มาแล้วเนาะ โคตรสั่นเลย <sighs> อืม สั่นขนาด เบิ่ง คนเบิ่งคนรับชมท่านใดก็กดคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งได้เด้อทุกคน <sighs> อืม เมื่อยแรงเนาะ ตัดทรงใหม่อะ อาจสิบ่อยากคุ้นหูคุ้นตากันปานใดเนาะทุกคน ข้อยก็ยังรู้สึกแบบ จักแนวใดแนวหนึ่งเนาะ แบบเราเปลี่ยนทรงผมแบบเคยตัดแบบหนึ่งแล้วมาตัดแนวหนึ่งนะ โอ้ หลายน้ำเนาะ นี่ก็เป็นน้ำกินสำหรับการเฮ็ดงานเนาะ เวลาเราเมื่อยแล้วก็นั่งพักกินน้ำ <sighs> นี่เนาะทุกคนบรรยากาศ บ่ฮู้ว่าสิเห็นแจ้งหรือบ่กล้องอะ อ่า ลุยต่อ กันลุยต่อนะทุกคน อืม ไม่ไหวเลย นั่งสักเมื่อยก่อน บรรยากาศ ยามเช้า ที่นี่จะเป็น ทางทิศตะเวนขึ้นเนาะ สัตว์ป่าก็สิ ค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนสำหรับใคร ยังมาหาสัตว์ป่าหรือว่ายังมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ เดี๋ยวค่อย พามาเที่ยวมาชมเนาะทุกคนเดี๋ยว ค่อยขึ้นเดี๋ยวสิปัก เฟซค่อยให้ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวสิพามาหาอยู่หากินเนาะทุกคน เออ อีกหน่อยนึงทุกคน ย่างกันต่อ โอ้ จงผมจงไม่เนาะ เออ นี่เนาะตัวยังบ่ได้เสียกะ <coughs> เดี๋ยวสิให้ทำการปิดกล้องแล้วสิเฮ็ดเวียกก่อนเนาะทุกคน กกยาง โอ้ ปีหน้าปีฮื้อกันใหญ่กว่านี้แน่เนาะ อืม โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแหน่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง